ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง สถานที่ที่จัดการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วค่ะทุกคน
วัดที่เรามา
ใช่ นะคะทุกคน ทางเขาประดับตกแต่งโดยไฟสวยงามค่ะพี่น้อง ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ มวนซืนพี่น้อง ตอนนี้ก็ถ่ายภาพบรรยากาศทางเขาให้เบิ่งก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยว เราหาที่จอดรถกันก่อนนะคะ ว่าเราจะจอดรถตรงไหนนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง มาถึงแล้วนะคะเวที อยู่ที่ สวนธรรมพุทธนิมิตรนะคะทุกคน บ้านขนวนตำ บ้านสะพูตำบลกำแพงนะคะพี่น้อง ตอนนี้หมอลำเดชากำลังหาหม่องจอดรถค่ะบ่ไกลปานใดค่ะ ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะทุกคน
หาหมองจอดรถก่อน
ไปพี่น้องนะเฮานำกดหมอลำเดชาไปหาหม่องจอดรถกันค่ะ พ่อ ได้มั้ง ได้ที่จอดรถแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศก็คึกคืนค่ะ ผู้คนกำลังเริ่มหลั่งไหลมาแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ตอนนี้หมอลำศิริพรถือกล่องให้หมอลำเดชาอยู่เด้อนะคะ เดี๋ยวรอฟังเสียงหมอลำเดชานะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศวันนี้ขอแค่ฟ้าฝนอย่าตกลงมานะคะทุกคน ตอนนี้ขออย่างเดียว ฟ้าฝนขอเป็นใจนะคะ ขอให้เรา ได้ชมน้องอุ๋งอิงกันก่อนนะคะ อุ้ยลมมาแห้งอีหลีค่ะพี่น้อง
ว่าได้สดบ่ครับ
ทำคลิปค่ะ ค่ะพี่น้องตอนนี้เดี๋ยวหมอลำศิริพรสมบูรณ์จะพา ชมบรรยากาศนะคะ ผู้คนก็พ่อค้าแม่ค้ามาหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้ เนี่ยค่ะ เราก็ถึงเดินทางมาถึงตรงบริเวณนะคะงานแล้วนะคะ ทุกคน แม่ค้าพ่อค้าหลายแฮงค่ะพี่น้อง หลายแฮงอีหลี มื้อนี้หวังว่าฟ้าฝนจะเป็นใจนะคะบ่ตกนะคะพี่น้อง โอ้กับพี่น้อง เวทีค่ะเจอแล้วนะคะเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะทุกคน เจอแล้วฮอบพอแล้วนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะกับภาพพ่อแม่พี่น้องนะคะมาชมบรรยากาศรอบนอกนะคะ ของ งานนะคะที่บ้านขนวนนะคะ บ้านสะพูจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในมาพอกันใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ หมอลำศิริพรหลายๆในเด้อพี่น้องนะคะ